มา ไปย่างเลาะเฮ็ดหยังก็ได้
เลาะตัว
<laughs> เอาบรรยาย
จะเอาไปแกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ดเผาะ มื้อนี้บ่แกงใส่หน่อไม้เลย มื้อนี้สิแกงใส่ลำกะบุก สามลำก็พอ ใส่หลายกินบ่หมด อู้ ให้มันงาม ให้มันสิหวานเด้อ เอาตัวจุ่มๆ มา
แต่ลำใหญ่ๆครับ
เอาอีกก่อนต้นหนึ่ง เพื่อหมู่นำ ครับ เอาอีกก็จุ่มๆ อยู่ เอาพอแล้ว เอาเมื่อบัดนี้เมื่อ
แม่มาตรง
ฮะ บ่ลูกบ่ มันหลายล่ะ กินบ่เบิดดอกปะ
เก็บหน่อย
ฮะ
วันฟนาทีอยู่
เป็นหยัง
<laughs>
เอาไหม
เอาพามาย่างเลาะเบิ่งครับนี่ นี่ครับ
เฮ็ดจั่งใดซั่น มันเก็บบ่ยาก
เก็บบ่ยากเลยเนาะ นี่ครับผม
มันสิอึด
มันเกิดอยู่นำห้วย นี่ต้น นี่ต้นบักใหญ่เลยครับ
เออ
นี่ ตัวนี้ก็จักมานำเฮ็ดหนัง
สวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ นี่
พอแล้วนะ
แมงบง บ๊ายบายเด้อ เด้อ ครับ นี่กำลังเกิดใหม่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน่อมันนะครับผม
ปะถั่ว ข้อยสิไปหาเห็ดละโงกเห็ดปวกอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
ฝ่าเพิ่นจะกดได้นี่
ฝ่าตัว
มันได้ 3 นาทีซะก่อน แล้วพาเพิ่นเลาะโคกจักคราวนะ โคกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับผม มันกำลังเกิดใหม่ นี่ อุ้ย หลายเติบเลย เต็มหม้อตั้
โอ้ย เต็มหม้ออยู่ไส กินบ่เบิดเด้อ มาแกงใส่
หลายกว่าเห็ด
ไปยัง
ไป เมือครับบัดนี้
มาแกงตัว
โอ้ย เหยียบต้นไม้ไปเลยนี่ สิได้กินอีกอยู่เลยนี่
ต้นไม้เห็ดเผิ้งถ่านเด้อแถวนี้
แม่นบ่
เออ หลาย
เพิ่งปานใดจะเขาสิเกิดส่วนมาก
มันไฟไหม้ ทุกปีไฟบ่ไหม้เกิด
ไฟไหม้
เช้านี้มาบ่ได้เบิ่งเห็ดเผาะทางนี้เลย
หึ อยู่ไส นี่พามาเลาะจักคราวครับผม มื้อก่อนมาเลาะเก็บเห็ดเผาะอยู่นี่ ตอนนี้มาเอาลำกะพุกครับ ยอดแมงยังอยู่นี่
แม่ ต้นนี้
<laughs> ไป พอเป็นน้ำจิ้มนะครับเนาะ ไปเมือครับบัดนี้ คันแม่นแกงแล้วไวคันแม่นอันนี้จั่งสิพาไปถ่าย ไปเบิ่งเห็ดไว้จักสิได้บ่ได้ดอกคันได้ผมก็สิถ่ายมาฝากนะครับผม
นี่เก็บเอาให้พอดอกนี่นะ
หือ
เก็บเอาให้พอดอกนี่นะ
ไม่มีเห็ดกำผาไอ้ติ
โอ้โหเช้านี่ก็เก็บแล้วมันบ่ทันเบิด
เบิ่งโซ่เบิ่งโซ่เบิ่ง อุ้ย ไปจะแม่นอยากนำมานำ โยงแล้วสิก้อย <laughs> ไปฝากยัง ไปครับ ขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ให้การรับเบิ่งรับชมเล็กๆน้อยๆในมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สิไปหาอยู่บ่ล่ะ
ไป
ฮะ
ไป
หือ มันเพิ่นรู้
จะได้เสือ
<laughs> ไป ขอบคุณหลายๆนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ
มื้อแรกจังเบิ่งมื้อแรกจังเบิ่งสิแกงให้เบิ่ง
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปแกงแยกอีกต่างหากนะครับผมเดี๋ยวนี้พามาเก็บซื่อๆครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเรา อุ้ย ได้ยินเสียงนกเสียงกามีแรงหูครับผม มีฮอดเสียงรถมันอยู่ไกลหนทาง เสียงรถบรรทุก
ถ้าอยากกินแกงหน่อไม้อยากกินแกงลำกะพุก
ไฟเข้านะครับ แต่ลำกะพุกก็เต็มหม้อแล้ว <laughs>
ว่ามันแซ่บเด้อแกงลำกะพุก
จั่งซี้ผมก็มักคือกันเดะ เนาะครับเนาะพี่น้องผู้ใดมักก็คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อครับเด้อ มันหวานครับผม <laughs> บางคนก็อาจจะบ่มักนะครับว่ามันเลี่ยนมันหยังนะครับ แต่ว่าผมว่ามันแซ่บอยู่นะผมว่า น้ำโหงครับผม ฝนตกหว่างมื้อสองมื้อหว่างหั้น เมื่อคืนนี้ก็ตกครับผมคราวหนึ่ง ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ให้การติดตามขอบคุณครับผม